ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโครงการต้นไม้แห่งข่าวประเสริฐ ที่คริสตจักรได้หนุนน้ำใจสมาชิก ให้ประกาศนำคนรับความรอดสัปดาห์ละ 1 คนแล้วก็ตลอดทั้งปีจำนวน 50 คน ในทุกๆวันข้าพเจ้าจะอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำและขอพระเจ้าให้มีคนรับเชื่อเกิดขึ้น และพระองค์ก็ส่งคนมาให้ประกาศให้มีคนรับเชื่อเกิดขึ้นเกือบทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานของข้าพเจ้า กลุ่มเพื่อนร่วมงาน กลุ่มนักศึกษา กลุ่มแม่บ้านในหลายๆตึก เพื่อนสมัยเรียน แล้วก็ครอบครัวญาติของข้าพเจ้าในหมู่บ้านก็เช่นเดียวกัน ในแต่ละวันไม่ว่าจะคุยกับใครเรื่องอะไร ข้าพเจ้าก็จะฉวยโอกาสประกาศพาคนอธิษฐานต้อนรับพระเจ้าเสมอ พระเจ้าได้ให้มีประสบการณ์การประกาศที่เหนือความจำกัดของมนุษย์ คือในเมื่อต้นปีที่ผ่านมาข้าพเจ้าป่วยแล้วก็ไอตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นอุปสรรคในการใช้เสียงมาก และข้าพเจ้าก็คิดว่าจะงดการประกาศไว้ก่อน แต่พระเจ้าก็มาพูดในใจในขณะนั้นว่าไม่ต้องงดเพราะพระเจ้าจะทำการแทนเรา และในช่วงนั้นข้าพเจ้าก็ได้โพสต์ข้อความไปยังกลุ่มของนักศึกษาว่าถ้าใครอยากจะรู้จักพระเจ้าอยากขอพรพระเจ้า สามารถติดต่อมาอย่างข้าพเจ้าได้ และสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏว่ามีนักศึกษาจำนวนมากได้ส่งข้อความติดต่อกลับมาหาข้าพเจ้า เป็นปรากฏการณ์การประกาศครั้งแรกในชีวิตของข้าพเจ้า ที่ได้นั่งจัดคิวประกาศ และข้าพเจ้าได้นั่งประกาศพาคนรับเชื่อตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึง 4-5 ทุ่ม จนบางวันได้บอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าส่งมาแค่นี้ก่อน เพราะว่าเหนื่อยแล้วดึกแล้วเพราะพรุ่งนี้ค่อยส่งมาใหม่ก็ได้ไงค่ะ ถึงจะเหนื่อยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีสันติสุข เพราะเราได้เห็นคนมากมายได้รับความรอดจากพระเยซู ส่วนตัวของข้าพเจ้าในตลอดปี 2022 ที่ผ่านมา มีคนเปิดใจต้อนรับพระเจ้ารับความรอดจำนวน 100 คน และหนึ่งในนั้นคือคนในครอบครัวของข้าพเจ้าหลายคนมาถึงที่คริสตจักร ปัจจุบันได้เกิดกลุ่มแคร์เกิดขึ้นในที่ทำงานของข้าพเจ้า มีภารกิจบ้านเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของข้าพเจ้าที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำในทุกช่องทางในการประกาศ สำหรับพระเจ้าแล้วปัญหาสุขภาพหรือสถานการณ์ต่างๆ ไม่ใช่อุปสรรคในการประกาศพระนามของพระเจ้าเลย แต่เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องว่ายุคสุดท้ายนี้พระเจ้ากำลังเคลื่อนใจคนมากมายให้เปิดใจต้อนรับพระเจ้า ทุกคนรอคอยความหวัง รอคอยความตอบในชีวิต รอคอยความรอดจากพระเยซูคริสต์เราต้องฉวยโอกาสในการประกาศในแต่ละวันอย่างเต็มที่ในส่วนของเรา เมื่อเราตอบสนองพระองค์จะรับรองเชื่อว่าพระเจ้าจะเจิมและจะเคลื่อนใจคนทั้งประเทศทั้งโลกนี้ให้มารู้จักกับพระเจ้าผ่านชีวิตของเราอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ